อากาศเนี่ยเรียกได้ว่าส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวันของเรานะคะไม่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้น
ค่ะ
สัตว์ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะอย่างที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีนกหลากชนิดเลยแตงบินหนีหนาวอพยพมาจากแถบไซบีเรียและจีนนะคะ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยตอนนั้นหนาวนะแตงก็เลยอพยพหนีหนาวมาอาศัยอยู่ในเขตอบอุ่นบ้านเรา
ค่ะ
ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะหลังสภาพอากาศเริ่มหนาวเย็นลงค่ะ ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน ก็ส่งผลให้นกหลายสายพันธุ์เลยนะคะ อย่างเช่นนกยาง นกกาน้ำเล็ก นกกระสาและนกอื่นๆ อีกหลายชนิด ที่หนีอากาศหนาวมาจากไซบีเรียค่ะ บินรวมกลุ่มกันมาเกาะอาศัยหากินและทำรังวางไข่ ในพื้นที่ป่าชุมชน บริเวณสำนักสงฆ์บ้านดอนใหญ่ตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เป็นจำนวนหลายหมื่นตัวทีเดียวค่ะ
ค่ะเนื่องจากภายในสำนักสงฆ์ดอนใหญ่ยังมีสภาพป่าที่เป็นธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ประกอบกับบริเวณรอบๆก็มีแหล่งน้ำและอาหาร แล้วก็ไม่มีผู้คนเข้าไปรบกวน ซึ่งหากนักท่องเที่ยวหรือผู้นิยมดูนกจะเข้ามาเที่ยวชม หรือศึกษาดูนก ก็สามารถเดินทางเข้ามาชมได้ค่ะ ในช่วงระยะเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปีนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะและช่วงนี้เนี่ยก็มีเทศกาลดูนกหลายที่เหมือนกันนะเตยอย่างทางภาคใต้นะคะ
ค่ะ
ก็มีเทศกาลชมเหยี่ยวอพยพที่เขาดินสอจังหวัดชุมพรแล้วก็เขาเรดาจังหวัดประจวบ
อืม